อ้าว
ชื่อวาลีศรีติสารค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ก็ปวดขาแล้วก็แท้งลูกหนึ่งคนค่ะ
สุขภาพไม่ดี
ค่ะ
ปวดที่ไหน
ปวดที่เข่าค่ะ
เข่าปวดเข่า ทำแท้งเองแท้งแท้งเองธรรมชาติหนึ่งคน
ค่ะค่ะ
ท่านเทวดา บัดนี้มีแท้งโดยธรรมชาติหนึ่งคน มีอาการสุขภาพทางขาทางเข่า จะให้ลูกไปเกิดเลยได้ไหม
ค่ะ
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ค่ะ
สิบห้าวันนั่นแหละ
ค่ะ
ยอมไหม
ยอมค่ะ
เมื่อไหร่จ้า
วันที่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
สิบห้า สิบห้า
สิบห้า
ค่ะ
สิบห้าพฤษภา
อะค่ะ ค่ะ
ท่านที่
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่ทราบค่ะ
พอรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
ลูกชายแท้
ลูกผู้หญิงค่ะ
อ่าลูกผู้หญิง
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกังหัน
กังหันค่ะ
ค่ะ
กังหัน
กังหัน
จ้า
เด็กหญิงกังหัน
จ๋า
อ้าว ตอนนี้แม่เขาจะให้ไปเกิดแล้วตายไปเองไม่ใช่เหรอ
หนูไม่ได้ตายเอง
แล้วเขาทำหรือไง
ใช่
เขาบอกเขาไม่ได้ทำนี่ทำเปล่า
ค่ะ
ทำเปล่า
ทำค่ะ
ไปทำแท้งเหรอ
ค่ะ
อ้าวไหนบอกเขียนว่า อะไรวะไอ้คลอดก่อนกำหนด อันนี้ไปทำใช่ไหม
ทำค่ะ
อ่าอ่าไปทำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถูก
ก็เลยตายก่อนกำหนดนะคะหลวงตา
ไม่เขาเขียนไว้ไงว่าเหมือนกับว่าแท้งธรรมชาติ
ไม่ค่ะ
นี่
ทำเลยค่ะ
<laughs> เหรอ
ค่ะ
บอลมาหลบมาซ่อนไม่ได้อย่ามาปิดบังไม่ได้
ค่ะ
ความลับไม่มีในโลก
จ้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิญญาณนี่ จดจ้องแล้วก็จำอยู่ใช่ไหม
จ้า
ยอมรับเปล่า
ค่ะ
ยอมรับแล้วอ่าผิดพลาดไปพร้อมใจ
ค่ะ
สิบห้าวัน
ค่ะ
อ่าดีมากกินอะไรบ้าง
กินค่ะหลวงตา
บอกมาเลย
อยากกินเบอร์เกอร์กับพิซซ่าค่ะ
เบอร์เกอร์พิซซ่า
ค่ะ
ดีมากอะไรอีก
เอาโจ๊กหนึ่งอย่างพอแล้วค่ะ
อ่าพอแล้วน้ำหนมเซเว่น
ค่ะโจ๊กใส่ไข่นะคะไม่ใส่ผักใส่หมูค่ะ
อ่า อ่าดีมาก
ใส่พริกไทยค่ะไม่ใส่ขิงไม่ใส่ผักค่ะ
อ่าเอาโจ๊กเด็กอ่ะ
โจ๊กเด็กค่ะ
ตามนี้ เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาค่ะ
อะไรดี
อยากได้ชุดกระโปรงสวยๆอ่ะ
ค่ะ
กระโปรงเฉยๆธรรมดา
สวย
สวยๆ
สวยๆด้วย
ค่ะ
อ่า พอรู้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่าเด็กห้าขวบเจ็ดขวบ
ค่ะ
รองเท้า
เท้าด้วยค่ะ
รองเท้ากระเป๋าครบ
ค่ะ
ค่ะไปกระเป๋ามีกิ๊บติดผมด้วยค่ะ
อ่า อ่าไปซื้อมาหนึ่งชุด
ค่ะ ค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
เอาอะไร
ไปเต่าสองตัวกบสองตัวพอแล้วค่ะ
สองกบสองเต่า
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งทาน
สังฆทานหนึ่งชุดค่ะ
หนึ่งชุดโอเค
โอเคค่ะ
สิบห้าพฤษภาเจอหน้ากัน
ค่ะ
โกหกไหมคะ
โกหกก็เปล่า
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อย่าโกหกนะคะเป็นคนไม่ดีค่ะโกหก
อย่าอย่าปิดบังอย่าโกหก
อย่าโกหกนะ
อย่าปกปิด
อย่าโกหกนะ
ความรักไม่มีในโลก
อย่าเป็นกรรมนะ
วิญญาณรู้หมด
รู้หมดนะ หักคอเลยนะ
อ่าอ่าอ่า ยอมชดใช้แล้ว ไม่โกหกตามนี้ โชคดีบ๊ายบาย
ค่ะหลวงตาลาก่อนนะคะ
จ้า
ที่กังหันนะ
กังหันกังหัน บ๊ายบาย